นี่ครับผลที่แข็งนะพี่น้อง ส่วนตรงโคนนะครับ ตรงโคนต้นพี่น้องจะแข็งมากครับปั๊มน้ำมัน ครับ นี่ครับพี่น้องบอกเลยนะครับ ถ้าเรากลับรถอ่านดินมานะครับ มาจากปั๊มนี่มันจะคนละแบบพี่น้องจะคนละฟิวครับ เดี๋ยววัยรุ่นนี่แป๊บเดียวครับพี่น้อง ขอให้เข้ามือครับ เข้ามือก็ซอยอยู่พี่น้อง รัวครับโอ้โหปิดปิดปิด ซอยปิดซอยตูครับ ปุ้งกีเป็นปุ้งกีนะครับ ทรงสไตล์อ่า เอาลึกพี่น้อง กระบี่ครับ แม่แต่แปลงนี้เนี่ยปาล์มสุกเยอะมากครับ สำหรับท่านไหนนะจะจับปาล์มพี่น้องติดต่อเรามาได้ครับศูนย์หกสองนะศูนย์แปดหกครับสี่สองเก้าสอง สนใจจับปาล์มพี่น้อง ราคามาคุยกันครับ ติดต่อมาได้เลยพี่น้อง พื้นที่จังหวัดตรังนะครับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียง เนี่ยบวมจะปอดปอดพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ครับ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง อ่าทุกคนนี่มีครั้งแรกเสมอครับ ต้องฝึกครับพี่น้อง ต้องอาศัย ความชำนาญครับ อายุงานพี่น้อง แต่ว่าถ้าได้จับประจำนี่ แป๊บเดียวก็คล่องครับ แต่บอกว่าก่อนเลยนะคนละฟิวเลยพี่น้อง คนละฟิวกับอ่า ตักดินนะขุดดินพี่น้องจับปาล์มนะ จับปาล์มนี่ต้องใช้ อ่าสมองเยอะครับแยกประสาท เหมือนเราตีกลองเลยครับ แยกประสาทจับปาล์ม ต้องอาศัยความเร็วครับ แล้วความอ่า ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องในการซอย แต่เมื่อกี้นี่ต้นเมื่อกี้นี่รับอยู่ประมาณสามนาทีพี่น้อง สามนาทีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์สามนาทีลงไปนี่พี่น้องถือว่าโอเคเลยครับเวลาดีครับ ถือว่าใช้ได้เลยถือว่ากลางๆครับความเร็ว วันนี้เรามาไกลกันครับ มาไกลมากพี่น้อง มากันถึงอ่า อำเภอกันตังพี่น้องบางรักครับ หรือว่า ใกล้กับอาดมดตะนอยนะครับตรงนี้ อีกหกกิโลครับจะถึงงานมดตะนอย บ่อเกลือครับตรงนี้ กันตัง กดรับกันสามพันกว่าต้นนะพี่น้อง ตีมานอ่า ปิยรูดครับ ปิยรูดการโยตา สามพันกว่าต้นพี่น้องเบียดเบียดสี่พันครับแปลงนี้ สองกันครับมาร์กตินอยู่ฝั่งโน้นพี่น้องมาร์กติน ยกร่องนะครับขุดร่องดินแดนอยู่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มาตายให้จม เฉพาะอ่ารุ่นแปดก่อนครับรุ่นแปด เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เวมตัดครับ นี่ครับอยู่ประมาณสามนาทีพี่น้อง นี่ครับตรงหัวมันจะปอดปอดนะพี่น้อง จะนวลนวลครับเหมือนปอดเปล่าครับ อ๋อถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีสามนาที โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่า เมื่อยแขนแน่นอนพี่น้อง ทำไมเกิดรับนี่แน่นอนครับ แปลงความแปลงนี้นี่ก็ยังไม่ตัดพี่น้อง ยังไม่ตัดครับ เพราะว่าอ่า ลายสุกยืดครับ ยังอยู่ลายหนึ่งยัยยัยอยู่อยู่ลาย อยู่อยู่ไง เนี่ยผลผลิตทางการเกษตร แหม ช่วงนี้ เกือบจะสิบบาทแล้วพี่น้อง ประมาณเก้าบาทกว่าครับเก้าบาทเป็ด ข้างหลังข้างหลัง เอออะไรแต่โป้ง เนี่ยครับเก้าบาทเป็ดพี่น้อง รองลายก็ปาไป น่าจะรองร้อยเลยพี่น้อง สองร้อยกว่านะครับ ไม่สังเกตดูครับ ตอนล้มพี่น้อง แหม ขึ้นมานี่หลุมลึกครับ สาเหตุที่ขึ้นมาแบบหลุมลึกแบบนี้นะครับน่าจะปลูกจาก หลุมกองทุนครับ เพราะว่าถ้าปลูกของกองทุนนี่ ได้กล่าวว่าสมัยก่อนนี่เขาจะขุดหลุมลึกนะครับ แล้วก็วางต้นปาล์มนี่ลึกลงไป ในผิวดินก็ประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนนะครับ โดยประมาณ